สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์สาวนครพนมครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มบุรีรัมย์ได้มา นี่ครับ ได้มาทำการส่งของแล้วจอดซื้อกุ้งเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นตกสดๆ เลยนี่ครับ นี่พู้นบรรยากาศอยู่เทิงสะพานทางไป ม.บูรพาครับพี่น้อง ได้จอดซื้อกุ้งแม่น้ำเพิ่นครับ เพิ่นมาตกสดๆ กันเลยครับนี่ พุ้นนะ เต็มสะพานเลยครับ พู้นฝั่งพุ้นพี่น้องเนาะ พุ้นนะ ตกเต็มเลยพุ้น มีแต่คันเบ็ดพี่น้อง พุ้นนะครับ กินแซ่บๆ พี่น้อง กุ้งแม่น้ำ ดีกว่าเฮาไปซื้ออยู่ตลาดพี่น้อง บ่เสียความรู้สึกนี่ครับ ตกเป็น โอ้ สิบๆ คันเลยพี่น้อง 10-20 คัน เจ้า คนหนึ่งคนหนึ่งครับ เป็นห้าคันหกคันเลยครับพี่น้อง นี่ เป็นแนวใส่กุ้งเพิ่น สิจอดซื้อกุ้งเพิ่นเลยอัดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ รอบๆ คนตกหลายหลายพี่น้อง พุ้นนะ หว่านแหก็มีเด้พี่น้อง คนหว่านแห เพราะฉะนั้นตกคือตีเบ็ดบ่เป็นนี่เนาะพี่น้อง นี่เพิ่นก็เติมเหยื่อ ใส่เหยื่อใหม่ครับพี่น้องนี่ ใส่เหยื่อใหม่ หลายๆ คันเพิ่นก็ยามคือเบ็ดนี่แหละมั้ง เติมเหยื่อใส่เหยื่อนะครับพี่น้อง คุณฮ่ม บางคนก็มีฮ่มน้อยๆ กลางครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศรอบเขื่อนครับ นี่เขื่อนมาตกกันครับพี่น้อง เพิ่นก็สิม่วนเพิ่นอยู่ แดดเด้พี่น้อง แดด ก็มีฮ่มไผฮ่มมัน คันเบ็ดเป็นสายทางหลังนี่พี่น้อง มาซูมให้เบิ่ง พี่น้อง น้อง เป็นสายทางหลังนี่พี่น้อง สุดยอด นี่ครับ บรรยากาศรอบเขื่อน ที่จอดซื้อกุ้งเพิ่นพี่น้อง นี่ เพิ่นขายโล 280 300 500 600 800 ก็มีครับ แล้วแต่ไซส์ตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้อง ตัวน้อยก็ประมาณ 20 ตัวโลครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่คุณ บางคนเพิ่นก็ย้ายหมายเพิ่นใหม่ นี่ครับ ดูนี่ พี่น้อง โอ้ ฝั่งเขื่อน ฝั่งทางพุ้นก็มี เดี๋ยวซูมให้เบิ่งพี่น้อง พุ้น พุ้น พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศ ซูมเข้ามาอีกเลย พุ้น นั่งกินอิหยังกันบุ ชมบรรยากาศพี่น้อง ใกล้ๆ เบ็ด โอ้ย คันเบ็ดเป็นสายสองหลังอยู่พี่น้อง ครับ แล้วรอเพิ่นเอากุ้งขึ้นให้เบิ่งครับพี่น้อง ไปก่อน ครับพี่น้อง กำลังขึ้นมาแล้ว โอ้ ประมาณกี่ตัวนี่ครับ
เอ๊ะ 10 กว่าตัวมา
เนาะ
พอไหมครับ พอ พอ ไม่พอลุงนุ่นก็มี
ดูคุณน่ะ กินอร่อยนะนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ตกเองเลย คุณ ไหนลุงนั้นมีไหม
ฮะ มี มี
นะ เดี๋ยวผมไปดูหน่อย ไปดูกับแกก่อน น่าอร่อยเนาะ ไม่เหมือนเราได้สดๆ เนาะ
โอ้ย อร่อย หวาน เนื้อหวาน
เนาะครับ
สดๆ ธรรมชาติ
ครับ
ตลาดเลี้ยงยา
นี่ครับ พี่น้อง สิมาซื้อเพิ่น สิมาซื้อเพิ่น หัน เพิ่นก็ซื้อแล้ว เพิ่นหัน สิซื้อเพิ่น จบเลย ลุงได้เยอะไหมครับ ได้เยอะไหม ฮะ ได้กุ้งเยอะไหมครับ ฮะ
ไม่เยอะ
เหรอ
สามเยอะ
ขายไหม
ฮะ
ขายไหม ขายให้ลูกหลานหน่อย จะซื้อไปกินแบบอร่อยอร่อยเนี่ย ครับ
แล้วหนูขายไปแล้วเหรอ
เขาขายแล้ว
เขาขายไงล่ะ
ไม่รู้กี่ตัว เห็นเขาทอนตังค์ให้กัน 300 ให้แบงค์ 500 อ่ะ นั่นแหละ
เดี๋ยวต้องถามเขาดูก่อน
ครับ
เขาขายไงจ๊ะ
นี่ลุง ลุงมาตกเช้ายัง
ฮะ
มาตกตั้งแต่เช้าแล้วเหรอ
เออ เช้า
ใส่อะไรนี่ ไส้เดือนเหรอ เอ้า บางคนผมเห็นเขาใส่กุ้งไม่ใช่เหรอ
กุ้งว่าทุกชอบ
กุ้งอร่อยอร่อยเนาะ อยู่นี่เนาะ นี่ลุงเขามาตก จะมาซื้อกุ้งลุงเขาไปกิน เราไปดูกุ้งลุงก่อน
กุ้งโยงโน่นไม่แล้วมา
นี่พี่น้อง ลุงไม่ร่ำมาซื้อ มาเบิ่งกุ้งลุงแล้วเพิ่นกำลังสิสาวขึ้นมาให้เบิ่งนี่ครับ ตกตั้งแต่กี่โมงครับตา
ตกเรา8 โมง
โอ้ โอ้ นี่เบิ่งพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่มาก ไข่หัวทุกตัวเลยเนาะนี่เนาะ
ไข่หัว
นี่ ประมาณเดียวกันนี่แหละ ที่แกได้อะ
เหรอ
ครับ
อ๋อ
ลองไปถามพี่คนเสื้อดำนี่เขาซื้อเมื่อกี้อะครับ นี่ได้แล้วกับลุง ซื้อกับลุง <coughs> มาตกทุกวันไหมครับ
ลูกก็เอาของมาขาย ลูกขายแล้วตัวเองก็ตก
อ๋อ
วันนั้นมันแหละมาขายของมันแหละมาแล้ว
อ๋อ โอเค แล้วตัวนี้ผมเอาเลย เท่าไหร่ก็ว่ามา ได้แล้วพี่น้อง ได้กุ้งไปกินแล้ว ได้กุ้งไปกินแลงแล้ว <coughs> กุ้งไปกินแล้วครับ เราไปชมตอนหนุ่มบุรีรัมย์ซื้อแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ซื้อเพิ่นมาแล้ว นี่ กุ้งแม่น้ำพี่น้อง แช่น้ำเลยอยู่ เนี่ย จะไปชมตอนหนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ อีกคลิปหนึ่งครับ ครับผม ไปแล้วครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ พู้นคนตกเต็มเลยพี่น้อง ครับ ไปแล้วครับ